พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร โดยในวันนี้เวลา 18:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพยนต์ อัศวพิชยนต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดพิจิตร เชิญเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตไปมอบแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์วาตภัยตำบลเนินปออำเภอสามง่ามรายละ 10,000 บาทจำนวน 7 รายได้แก่บ้านนายดังอ่องแดงอายุ 58 ปี นายณทีคุ้มประดิษฐ์อายุ 39 ปี นางวันเพ็ญจันมนอายุ 53 ปี เด็กชายวัชรากรพันวันอายุ 6 ปี เด็กชายสุภสินสิงห์จันทรอายุ 12 ปี เด็กชายศิวัศกรจังกระวัดอายุ 12 ปี เด็กชายโพธิวัฒน์บางแดงอายุ 6 ปี และพร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้กับราษฎรผู้ประสบวาตภัยจำนวน 450 ครัวเรือน สำหรับสถานการณ์วาตภัยบ้านเนินปอ ตำบลเนินปอ อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร มีบ้านเรือนเสียหาย 480 หลังคาเรือน มีผู้เสียชีวิต 7 ราย บาดเจ็บสาหัส 4 ราย กลับบ้านได้แล้ว 9 ราย ส่วนระบบสาธารณูปโภคที่ได้รับความเสียหายทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมสรรพกำลังมาช่วยเหลืออย่างเต็มที่พร้อมกับจัดตั้งศูนย์รับความช่วยเหลือของอำเภอสามง่ามและจังหวัดพิจิตรเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วนต่อไป